สวัสดีครับผม แอปเปิ้ล ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมมีรถรุ่น Raptor นะครับเป็นคันนี้เป็น Code Orange นะครับเป็นสีส้มแบบฉบับของ Raptor นะครับคันนี้ราคารถ 1,869,000 นะครับเพิ่มสี Code Orange อีก 10,000 บาทนะครับแล้วก็มีเพิ่มสติกเกอร์อีก 10,000 บาท ทั้งหมดคันนี้ราคารถ 1,889,000 บาทนะครับก็คือเพิ่มสี 10,000 เพิ่มสติกเกอร์อีก 10,000 บาทจากโรงงานเลยนะครับก็ราคารถ 1,889,000 นะครับ Raptor คันนี้พร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 3.0 V6 นะครับแรงม้า 397 แรงม้าแรงบิด 583 นิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องเบนซิน V6 เลยนะครับถือหรือว่า เครื่องที่กระบะที่ว่าร้อนแรงที่สุดในไทยณปัจจุบันนะครับแล้วเรามาดูว่า Raptor มีอะไรกันบ้างนะครับเราเริ่มมาที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำด้านเป็นแบบฉบับของ Raptor V6 นะครับสีดำด้านเลยนะครับแล้วก็มีกล้อง 360 องศานะครับที่ด้านหน้าตรงกระจังให้ด้วยนะครับของ Raptor เลยนะครับ มาที่กันชนด้านล่างเลยนะกันชนของ Raptor เนี่ยจะเป็น2สีนะครับตัวรถสีส้มนะครับแล้วก็กันชนเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มีตรงขีบด้านล่างเนี่ยเป็นสีเงินของตัว Raptor นะครับ เซ็นเซอร์หน้า 6 จุดนะครับก็คือด้านซ้าย 3 ขวา 3 นะครับก็เซ็นเซอร์รอบคันด้านหน้า 6 จุดเลยนะครับไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะครับแสงสีขาว นะครับตัวนี้ก็เวลาเปิดไฟตัดหมอกเราเข้าโหมดกลางคืนสามารถใช้ไฟตัดหมอกได้เป็นแสงสีขาวนะเป็นแบบ LED เลยนะครับและในส่วนของตัวกันชนด้านล่างเนี่ยของเรามีตัวเขาเรียกว่าเป็นเรดาร์กะระยะกับรถคันหน้า ที่เขาเรียกว่าระบบ Adaptive Cruise Control นะครับเราจะบังคับให้รถเราเนี่ยวิ่งด้วยอัตโนมัติ โดยที่รถเราเนี่ยไม่ไปชนกับรถคันหน้านะครับเขาเรียกว่า Adaptive Cruise Control สามารถล็อกความเร็วได้นะครับแล้วก็มีตัว Stop and Go เข้ามาช่วยให้รถเนี่ยรถเราออกตัวตามกับรถคันหน้านะครับรถเราวิ่งตามรถคันหน้ารถเราหยุด รถคันหน้าหยุดรถเราหยุดตามนะครับแล้วก็รถคันหน้าออกตัวนะครับรถเราก็ออกตัวตามนะครับเขาเรียกว่าระบบ Adaptive Cruise Control ทำงานร่วมกับระบบ Stop and Go นั่นเองนะครับของตัว Raptor คันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับของเรามีแผ่นกันกระแทกด้านล่าง คันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับเป็นสีเงินนะครับตัวนี้ก็ เวลาเราวิ่งทางออฟโรดเนี่ยมีเศษดินเศษหินของแข็งเนี่ยทางแผ่นเหล็กตัวเนี้ยจะ safe ไม่ให้ตัว ของแข็งมากระทบกับเครื่องยนต์ให้เกิดความเสียหายนะครับก็ถือว่าเป็นการ safe ได้ดีนะครับของตัวแผ่นกระแทกด้านล่างตัวนี้ และตัวด้านในเนี่ยเวลาเรารถวิ่งเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะเปิดปิดอัตโนมัตินะครับของตัวด้านหน้าจะมีเป็นแบบตัวเหมือน aerodynamic อะจะปิดเปิดปิดพัดลมด้านหน้าด้วยให้ด้วยนะครับก็เพิ่มแรงรับลมให้กับตัวด้านหน้าของรถนะครับแล้วในส่วนของตัวด้านบนครับ ไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับก็คือเป็นไฟ Daylight เป็นรูปตัว C เป็นไฟ C clamp นะครับก็ไฟหน้าเป็นแบบ Matrix มีไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันนะครับไฟเลี้ยวสีส้มนะครับอยู่ในหลอดเดียวกันตัวไฟหน้านะครับไฟ Matrix LED เนี่ยก็จะเป็นไฟที่ว่าปรับไฟอัตโนมัติเวลาเราเข้าโหมดกลางคืนครับเราขับอยู่ในเส้นทางที่มันมืดมากๆเนี่ยไฟเขาจะปรับสูงอัตโนมัติเลยเป็นออกเป็นรูปตัว V นะครับก็ เปิดสูงตรงด้านข้างซ้ายขวานะครับก็เพื่อให้ส่องสว่างเวลาเราขับทางด้านข้างนะครับพอมีรถสวนมาปุ๊บลำแสงก็จะปรับอัตโนมัติไฟเนี่ยจะไม่ไปแยงตารถคันหน้านั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นไฟอัจฉริยะของตัว Matrix LED ของ Ford นะครับ Performance LED ก็มีเฉพาะกับ Ford เท่านั้นนะครับที่เป็นไฟ Matrix LED ฝากระโปรงด้านบนนะครับก็เป็นแบบ Aerodynamic ลู่ลมได้ดีนะครับรับลมได้ดีเส้นขอบมุมตัดเนี่ยเขาจะทำมาเพื่อให้รถมันวิ่งได้ดีขึ้นนะครับ ไปRaptor เนี่ยเป็นรถออฟโรดเน้นการวิ่งออฟโรดนะครับก็จะ ใช้ความเร็วสูงนะครับการออกแบบของตัวฝากระโปรงเนี่ยก็จะทำให้มันเพื่อรับลมได้ดีลู่ลมได้ดีครับแล้วเรามาดูส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างของตัว Raptor นะครับ ตัว Raptor คันนี้ครับใช้เป็นเครื่องเบนซิน 3.0 V6 นะครับแรงม้า 397 แรงม้าแรงบิด 583 นิวตันเมตรเลยก็คือว่าเป็นกระบะที่ความแรงมากสุดในไทยแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูฝั่งซ้ายก่อนเลย ฝั่งซ้ายก็จะมีน้ำยาฉีดกระจกเป็นกระปุกสีน้ำเงินนะครับน้ำยา หล่อเย็นเป็นสีเขียวนะครับก็จะเป็นสีเขียวตัวนี้นะครับแล้วก็น้ำมันเบรก หม้อลมเบรกของเราเป็นแบบหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้านะครับ Electronic Brake Booster นะครับก็นิยมใช้กับรถยนต์ไฮบริดนะครับแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าที่เขาใช้กันณปัจจุบันครับอนาคตอาจจะเป็น Raptor ไฟฟ้าก็ได้นะครับก็ Ford เขาวางรากฐานไว้แล้วนะครับอนาคต อาจจะเป็น Raptor ไฟฟ้าก็ได้นะครับเครื่องเบนซิน V6 3.0 นะครับก็จะมี bi-turbo 2ลูกตรงข้างเครื่องยนต์เลยนะครับก็ถือว่าเครื่องยนต์ก็เต็มห้องเครื่องเลยนะครับสำหรับเครื่อง 3.0 V6 นะครับก็เรียกว่าเป็นเครื่องซุปเปอร์คาร์คันหนึ่งนะครับของตัวกระบะนะครับ แบตเตอรี่ของเราก็เป็นแบบ AGM นะครับก็คือเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่จ่ายไฟได้เสถียรที่สุดนะครับก็ ตัวเนี้ยแบตตัวเนี้ยก็จะนิยมใส่กับรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ยุโรปรถยนต์ซุปเปอร์คาร์หรือรถยนต์สปอร์ตนะครับก็ Raptor ของเราราคารถ1.8 ล้านก็เอาแบตเตอรี่ AGM ที่ดีที่สุดนะครับก็มาใส่กับตัว Raptor ของเรานะครับกล่องฟิวส์อยู่ติดกับแบตเลยนะครับก็คือแยกส่วนกันซ้ายของเหลวขวาก็คือเป็นพวกแบตแล้วก็กล่องฟิวส์นะครับ ท่อน้ำยาของเราก็เดินใหม่นะครับไม่พลาดเครื่องยนต์ที่มันมีความร้อนนะครับก็เป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่ของ Ford นะครับที่ทำออกมาเพื่อให้ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยได้รับแอร์ที่มันเย็นขึ้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับห้องเครื่องของตัว Ford Raptor 3.0 V6 ก็จะเต็มๆเลยห้องเครื่องเลยนะครับ และส่วนของพัดลมไฟฟ้าหรือที่เขาเรียกว่าหม้อน้ำไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ Garrett เป็นใช้ของยี่ห้อ Garrett นะครับก็จะช่วยให้รถเนี่ยมันออกตัวได้ดีขึ้นรอบของรถเนี่ยก็จะไวขึ้นเวลาออกตัวนั่นเองนะครับก็วัดอุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับเราไปดูส่วนอื่นของตัว ด้านข้างของ Raptor คันนี้กันบ้างครับ ด้านข้างของตัว Raptor นะครับเราก็จะเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วสีดำด้านมาจากโรงงานเลยนะครับก็ถือว่า รับกับตัวแม็กยาง BF ช่วงล่างของเราใช้เป็นโช้ค Fox 2.5 นะครับเป็นโช้ค monotube นะครับเป็นปรับแบบระบบ leaf valve เป็นแบบ internal bypass นะครับก็ปรับความนุ่มความแข็งได้แบบอิสระเลยนะครับก็เป็นโช้คที่แบบว่าที่เขานิยมใช้ในตัว Raptor ทั่วไปนะครับโช้คตัวนี้จะมากับ Raptor ที่ขายในอเมริกานะครับเราก็ใช้เป็นช่วงล่างที่อเมริกาเลยนะครับ ก็ถือว่าปรับความนุ่มแข็งแบบอัตโนมัติเลยของตัวระบบ Leaf Valve นะครับเรียกว่า Internal Bypass นะครับเราขับทางเรียบหรือออฟโรดเนี่ยโช้คเขาก็จะปรับให้อัตโนมัตินะครับ ยางเราใช้เป็นยาง BF Goodrich KL2 นะครับซีรีส์ยางใช้ 285/70 R17 ยางขอบ 17 ยางก็วิ่งทางเรียบก็ได้ออฟโรดก็ได้นะครับถือว่าเป็นยางวิ่งกัน2สถานะนะครับทางเรียบก็เสียงก็จะไม่ดังนะครับนุ่มหนึบนะครับของตัวยาง BF คันนี้นะครับยางก็เกรดอเมริกาเลยนะครับของตัวยาง BF แม็กขอบ 17 สีเทากาไฟนะครับรัดกับยางของ BF ตัวนี้นะครับยาง all terrain ก็วิ่งได้ทั้ง 2 แบบนะครับออฟโรดก็ได้ถึงทางเรียบก็ได้นะครับ ปีกนกคู่อิสระบนล่างนะครับก็มาพร้อมกับตัว Raptor เลยนะเวลาลูกค้าขับทางเร็วหรือเข้าโค้งเนี่ยรถมันก็จะทรงตัวได้ดีขึ้นสำหรับตัวปีกนกอิสระบนล่างนะครับ2ชั้นเลยนะครับมีระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อกนะครับ EBD แล้วก็ระบบการกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ ESP ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถมี RM การันตีความด้วยนะครับแล้วก็มี HLA Hill Run Assist นะครับรถออกตัวบนทางลาดชันรถหยุด 3 วิจะไม่ถอยหลังไปชนกับรถคันหลังนั่นเองนะครับแล้วก็ดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ดิสเบรกคู่หลังระบบความปลอดภัยของตัว Raptor เนี่ยก็คือมาจัดเต็มมาเลยนะสำหรับตัว Raptor คันนี้นะครับราคารถ 1,889,000 นั่นเองนะครับเราไปดูทางด้านแก้มข้างกันบ้างแก้มข้างของเราก็มีช่องระบายความร้อนด้วยนะครับ มาจากด้านบนนะครับที่ห้องเครื่องแล้วก็ระบายความร้อนนะครับฝากระโปรงเราก็มีช่องรับลมด้วยนะครับแก้มข้างนะครับก็ทำให้รถเนี่ยมันไม่ร้อนภายในเครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างซ้ายขวาเนี่ย แล้วก็มีไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ในกระจกมองข้างด้านบนก็จะเป็นสีส้มตามสีตัวรถเลย Code Orange นะครับตรงกระจกมองข้างมีกล้อง310องศานะครับรอบคันนะครับที่กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับแล้วก็มีไฟส่องเท้าเวลาลูกค้ามากลางคืนเนี่ยเปิดประตูรถเนี่ยปลดล็อกประตูเนี่ยไฟตัวนี้ก็จะสว่างขึ้นเพื่อให้เวลาลูกค้าเดินมาจากทางมืดๆเนี่ย จะมองเห็นทางที่จะเปิดประตูรถได้นะครับก็เป็น ระบบเทคโนโลยีแบบใหม่ที่ ฟอร์ด ออกแบบมาเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้งานแบบสะดวกสบายขึ้นนั่นเองครับบันไดข้างของเราก็เป็นแบบ ฉบับของ Raptor เลยนะครับตัวนี้พ่นสีดำด้านนะครับแล้วก็ยิงทรายแบ่งอย่างดีเลยนะครับตัวนี้มีซามเซาะร่องได้ด้วยนะครับเวลาเราขับทางออฟโรดเนี่ยพวกเศษดินเนี่ยที่มันติดกับตัวบันไดข้างเนี่ยเราก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็ใช้น้ำฉีดตัวเนี้ยก็สามารถล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับแล้วก็มีคำว่า Raptor อยู่ตรงบันไดด้านข้างด้วยนะครับตัวนี้สกรีนคำว่า Raptor นะครับ กุญแจของตัว Raptor นะครับเป็นแบบ Smart Keyless นะครับมีปุ่มล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกอยู่ใน อันเดียวกันนะครับแล้วก็ส่วนของตัวกุญแจเราสามารถดึงสลักนะครับตัวนี้มันล็อกประตูได้นะครับ ในส่วนของกุญแจ Smart Keyless นะครับเราสามารถปลดสลักนะครับดึงออกมาได้แล้วก็กรณีถ้ารถเรามีเด็กเนี่ยเราสามารถล็อกประตูเด็กได้นะครับกลัวเด็กเขาเปิดประตูเล่นเวลาเราขับขี่อยู่เราก็ดึงสลักมาแล้วก็มาล็อกที่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการล็อกเด็กภายในเด็กก็จะไม่สามารถเปิดประตูเล่นได้เวลาเราขับขี่อยู่นั่นเองนะครับ กุญแจอยู่ที่ตัวใช่ไหมเราก็สามารถเปิดประตูล้วงประตูได้เลยรถก็จะเปิดได้อัตโนมัตินะครับเป็นแบบ smart keyless พอเราจะล็อกรถเราก็แค่สัมผัสกุญแจก็จะ ล็อกรถให้นะครับรถคันนี้ก็ติดฟิล์มให้ลูกค้าเรียบร้อยนะพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าเลยนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของด้านท้าย roll bar นะครับของเราใส่เป็น sport bar ของ Wildtrak นะครับก็คือลูกค้าขอใส่ roll bar Wildtrak ก็คือเป็นสีเทากาไฟแล้วก็มีรัดเป็นสีเงินนั่นเองนะครับขอเพิ่ม roll bar เป็นของ Wildtrak นั่นเองใส่ roll bar Wildtrak สวยงามเลยนะครับใช้งานได้จริง ส่วนด้านท้ายเนี่ยโช้คนอกแคสซีนะครับก็เป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่ของตัว Ford Next Gen ทุกรุ่นก็จะเพิ่มการทรงตัวแล้วก็มีความนุ่มนวลให้กับผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในห้องโดยสารนะครับก็ได้รับความนุ่มนวลของตัวช่วงล่างนะครับโช้ค Fox 2.5 นะครับแบบ Leaf Valve Internal Bypass ก็ปรับความนุ่มได้อัตโนมัติเวลาเราขับขี่ทางเรียบหรือออฟโรดนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยของเราใช้เป็น Wad Link นะครับเป็น Wad Link สองข้างซ้ายขวาเนี่ยก็เป็นเหมือนกล้ามที่คอยยึดให้รถเนี่ยมันทรงตัวได้ดีขึ้นเวลาเราใช้ความเร็วหรือขับทางออฟโรดที่มันมีการลาดเอียงของตัวรถนะครับมีการกระโดดมีการเหินเนี่ย Wad Link เนี่ยจะเป็นเหมือนกล้ามคอยยึดรถนะครับเป็นคอยยึดรถให้รถมันอยู่ทรงตัวได้ดีขึ้นของตัว Wad Link Wad Link จะมีมาเฉพาะตัวเอเวอเรสต์ขับ4ทุกรุ่นนะครับกับ2กับ4 Raptor นะครับก็จะมีเป็น Wad Link มาให้ก็เป็นเหมือนกล้ามคอยยึดรถให้อยู่เข้าโค้งได้ดีขึ้นทรงตัวได้ดีขึ้นนะครับด้านท้ายเราก็สกรีนคำว่า Raptor พร้อมสติกเกอร์มาจากโรงงานเลยสติกเกอร์ก็เป็นลายแบบ hydrographic นะครับก็มาจากโรงงานที่ติดมาให้กับตัว Raptor นะครับ ด้านท้ายมี blind spot นะครับของไฟท้าย เวลารถเรามาด้านข้างเนี่ยไฟ blind spot เนี่ยเขาจะแสดงผลที่ตรงกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับก็เป็นเซ็นเซอร์เตือนจุดมุมอับนั่นเองนะครับไฟท้ายของเราเป็นแบบ Full LED นะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยก็จะเป็นแบบ LED เลย Full LED นะครับของตัวไฟท้าย Raptor นะครับทางด้านท้าย Raptor เนี่ยก็จะมีอะคริลิกเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็เขียนคำว่าแหละ Raptor นะครับแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับเป็นแบบ hydrographic จากโรงงานเลยติดมาให้กับตัว Raptor นั่นเองนะครับ โลโก้ Ford ตัวใหญ่นะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับแล้วก็พร้อมกล้องถอยหลังให้ด้วยเวลาเราขับเกียร์ถอยหลังเนี่ยภาพอ่ะจะไปออกที่จอ Sync 4A 12 นิ้วภายในนะครับประตูมือเปิดฝากระบะท้ายสีดำด้าน แล้วก็มีไฟเบรกด้วย3มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ กันชนท้ายของ Raptor นะครับมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดนะครับก็มาจากโรงงานนะครับมีเซ็นเซอร์ 6 จุดแล้วก็มีห่วงรัด ห่วงลากด้านหลัง 2 จุดเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับเพราะว่าห่วงตัวนี้รัดกับตัวแคสซีรถมาเลยนะครับก็ลูกค้าสามารถใช้งานได้ลากจูงได้นะครับของตัวแคสซีรถนะครับ แล้วก็มีระบบท่อคู่นะครับท่อคู่เนี่ยสามารถปรับเสียงได้4โหมดนะครับของตัว Raptor นะครับตัวนี้ท่อคู่ปรับเสียงได้4โหมดแล้วเราไปดูคลิปภายในว่ามีโหมดปรับเสียงอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวฝากระบะท้ายของตัว Raptor นะครับ ก็จะเป็นแบบฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ Easy Lift นะมีโช้ค ฝากระบะท้ายด้วยลูกค้าสามารถยกมือเดียวก็สามารถเปิดปิดฝากระบะท้ายได้เลยนะครับในส่วนของตัว Roller lid นะครับตัวนี้ก็ติด roller lid เพิ่มให้กับลูกค้านะเป็นแบบไฟฟ้านะครับลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงนะครับเราจะมีรีโมทกดเปิดปิดฝาท้ายของตัว roller lid ได้นะครับก็เก็บของได้นะครับกันน้ำได้ด้วยนะครับเวลาลูกค้าขนของใส่ฝากระบะเนี่ยก็จะกันน้ำได้นะครับ แล้วก็ช่องฝากระบะนะครับเราสามารถ ใช้งานช่องไฟ 12 โวลต์แล้วก็ช่องไฟ 230 นะครับตรงนี้เวลาลูกค้าไป ออกทริปนะครับไปกางเต็นท์หรือไป ออฟโรดเนี่ยก็สามารถใช้ช่องไฟ 12 โวลต์นะครับหรือช่องไฟ 230 โวลต์นะครับหรือที่เขาเรียกว่าปลั๊ก3ตานะครับตัวนี้ก็รองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ 400 วัตต์เลยนะครับก็เวลาลูกค้าไปออกทริปกางเต็นท์ท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถใช้ช่องไฟตัวนี้ ได้นะครับก็สะดวกสบายในการใช้งานของตัว Raptor นะครับ แล้วเราไปดูภายในของตัว Raptor คันนี้กันนะครับ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับเบาะ Raptor ก็จะเป็นเบาะสีดำนะครับเดินด้ายด้วยสีส้มตามแบบฉบับของตัว Raptor นะครับภายในของ Raptor จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับมีช่องแอร์2ช่องนะครับแล้วก็มีช่องไฟ 230 โวลต์หรือที่เขาเรียกว่าปลั๊ก3ตาอยู่ภายในผู้โดยสารตอนหลังนะครับรองรับเครื่องไฟฟ้าได้ 400 วัตต์เลยมี USB Type C ให้สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการใช้งานของช่องไฟ ด้านหลังนะครับแล้วดูภายในของตัว Raptor คันนี้กัน ในส่วนของประตูมือเปิดของ Raptor นะครับก็จะเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับพับกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับแล้วก็ปรับเลนกระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับเราจะปรับกระจกซ้ายขวาแล้วก็สามารถกดได้เลยก็จะมีไฟขึ้นแล้วก็ปรับเลนปรับกระจกไฟฟ้าได้นะครับ และในส่วนของตัวประตูของตัว Raptor เนี่ยก็จะเป็นแบบหนังกลับนะครับตัวนี้สวยงามเลยนะครับก็เรียกว่า Alcantara นั่นเองนะครับหลังกลับตัวนี้ ภายในของ Raptor จะเป็นหนังทั้งหมดนะครับก็สวยงามนะครับในส่วนของหน้าจอภายในของตัว Raptor นะครับ Raptor เราใช้หน้าจอฝั่งคนขับเนี่ย 12.4 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับจอใหญ่ๆเลยนะครับตรงฝั่งผู้โดยสารคนขับนะครับแต่ ทางด้านของตัวหน้าจอเนี่ยวัดค่าอะไรกันบ้างนะครับด้านฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการ เรียกว่ามาตรวัดรอบของตัวความเร็วนะครับแล้วก็ทางด้านขวาก็จะเป็นการ วัดความเร็วแบบดิจิตอลนะครับในส่วนของด้านบนการวัดค่าของตัว 4 ตำแหน่งก็จะมีการวัดค่าของตัวอุณหภูมิความร้อน ของหม้อน้ำนะครับแล้วก็มีการวัด อุณหภูมิความร้อนของตัวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็น้ำมันในถังว่ารถคันนี้ ของเราเนี่ยมีน้ำมัน กี่กิโลน้ำมันถึงจะหมดนะครับก็มี14กิโลน้ำมันถึงจะหมดนะครับมีการวัดตำแหน่งของตัว ค่าต่างๆ4ตำแหน่งด้านบนเลยนะครับในส่วนของตัวตำแหน่งของเกียร์นะครับ PRNDM ก็อยู่ทางด้านซ้ายล่างสุดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นการวัดของตัวเมื่อเราเข้าเกียร์ตำแหน่งเกียร์เนี่ยไฟมันก็จะแสดงผลที่ตำแหน่งของเกียร์นะครับ PRNDM ไฟก็จะขึ้นนะครับ ในส่วนของตัว ด้านล่างขวานะครับก็จะเป็นการใช้งานของระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keeping หรือ Lane Steering นะครับเมื่อเราใช้งานของตัว Adaptive ทุกครั้งนะครับ Lane Steering และ Lane Keeping จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับตัวนี้เราก็สามารถดูค่าต่างๆได้จากช่องฝั่งตรงนี้นะครับ และในส่วนของตัวพวงมาลัย Raptor ของเราเนี่ยมีเป็นไฟฟ้าแบบ4ทิศทางนะครับเราก็สามารถปรับ ตัวนี้ตั้งค่าได้ลูกค้าสามารถ ลดขึ้นลดลงได้นะครับแล้วก็ยืดเข้ายืดออกได้ของตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบไฟฟ้าปรับได้4ทิศทางเลยนะครับทางด้านขวาเนี่ย ของตัวเมนูเนี่ยวัดค่าอะไรบ้างของตัวพวงมาลัยด้านขวานะครับเรากด3ปุ่มตรงนี้นะครับ ของตัวหน้าจอก็จะแสดงผลขึ้นมาคือเป็นข้อมูลการเดินทางที่1ที่2นะครับอัตราการใช้น้ำมัน Auto Start Stop นะครับก็คือเป็นการเปิดปิดเครื่องแบบอัตโนมัตินะครับเข็มขัดนิรภัยระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ของตัว Raptor นะครับ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้นะครับของตัว เมนูหลักนะครับมี My View เดินทางน้ำมันนะครับตัวนี้ก็เป็นการใช้งานของตัว หน้าจอข้อมูลแบบย่อนะครับลูกค้าก็สามารถตั้งค่าได้นะต่างๆของตัวเมนูนะครับ เมนูมีอะไรบ้างนะมี My View เดินทางน้ำมันนะครับลักษณะออฟโรดนะครับมีการลากจูงนะครับมีการระบบนำทางของ GPS โทรศัพท์ เสียงนะครับแล้วก็ต่อบลูทูธจากจอ Sync 4A ได้นะครับ การตั้งค่ามีอะไรบ้างการตั้งค่ามาตรวัดนะครับก็จะมีการตั้งค่ามาตรวัดนะครับของตัวการแสดงผลมาตรวัด เลือกมาตรวัดด้านซ้ายเมื่อเลือกมาตรวัดด้านขวานะครับลูกค้าสามารถวัดได้เลือกได้เลยนะครับแล้วก็ตัวมาตรวัดความเร็วรองการนำทางแบบ Turn by Turn นะครับ ไฟแสดงการเปลี่ยนเกียร์นะครับก็มีอยู่ในการตั้งค่าของตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็โหมดซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับให้เรานึกภาพสมัยก่อนเนี่ย เราจะใช้งานของตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยเราจะดูว่าน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยมันดำมันเข้มแค่ไหนแล้วก็เปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดมันก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับสมัยรถสมัยใหม่เนี่ยฟอร์ดในเกณฑ์ทุกรุ่นเขาจะทำมาแบบระบบคอมพิวเตอร์นะครับลูกค้าก็สามารถเข้าเมนูมาที่แล้วก็มาที่ซ่อมบำรุงรถยนต์ได้เลยนะครับ ระบบการวัดค่าของน้ำมันเครื่องก็จะทำได้โดยอัตโนมัตินะครับ ซ่อมบำรุงรถยนต์มีอะไรบ้างนะครับมีแรงดันลมยางนะครับระบบตรวจจับลมยางข้อมูลเครื่องยนต์คุณภาพน้ำมันเครื่องนะครับที่เราเช็คกันนั่นเองนะครับ ในส่วนของเมนูการตั้งค่าหลักของเมนูหลักการตั้งค่าก็จะมีประมาณนี้นะครับ และในส่วนของตัว พวงมาลัยด้านขวาเนี่ยก็จะมี option อะไรบ้างตัวนี้ก็เป็นการตั้งค่าหน้าจอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเซตระบบที่เราตั้งไว้ล่าสุดนะครับแล้วก็ในส่วนของปรับพวงมาลัยนะครับของเราก็สามารถปรับพวงมาลัยได้นะครับเราจะให้พวงมาลัยมันนุ่มมันแข็งเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถปรับได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คเราจะให้โช้คเนี่ยมัน นุ่มมันแข็งแล้วก็สามารถปรับได้นะครับตรงนี้ และในส่วนของโหมดท่อ เราก็สามารถปรับเสียงของโหมดท่อได้นะครับท่อของเราก็สามารถปรับได้4โหมดเลยนะครับมีเงียบนะครับมีปกตินะครับแล้วก็มีสปอร์ตแล้วก็มีบาฮานะครับโดยการกดปุ่มตัวนี้ระบบของเสียงของท่อเนี่ยก็จะปรับได้4โหมดเลยนะครับในส่วนของด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับก็มี limit ก็คือจำกัดความเร็วเราจะใช้งานจำกัดความเร็วแล้วก็กดไปที่ limit ได้เลยนะครับความเร็วก็จะขึ้นมาที่20 กิโลเมตรเป็นการตั้งค่าวัดความเร็วได้ที่เริ่มต้นนะครับ20เราก็จะเซตความเร็วกดบวกก็จะเป็นการเซตความเร็วแบบหลักหน่วยนะครับถ้าเรากดค้างเนี่ย ความเร็วก็จะขึ้นเป็นหลัก10นะครับก็ให้ความเร็ววิ่งจำกัดโดยที่เราล็อกไว้นะครับเราก็ใช้เป็นตัว limit คือจำกัดความเร็วนะครับ แล้วก็ตัวล็อกความเร็ว Adaptive Cruise Control เรากดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการเซตความเร็วแบบให้รถเราเนี่ยมันวิ่งอัตโนมัติ โดยที่รถเราไม่ไปชนกับรถคันหน้านะครับ ก็มีเบรกอัตโนมัติให้เราด้วยนะ ตัวนี้ของตัว Raptor เซตความเร็วบวกลบได้นะครับ แล้วก็มี Lane Keeping นะครับ Lane Keeping เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อรถเราสตาร์ทนะครับ แล้วก็วิ่งอยู่ที่ความเร็ว 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระบบ Lane Keeping ก็จะทำงานนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์บอกอยู่นะครับที่ด้านบนขวานะครับ เป็นการใช้งานของ Lane Keeping นะครับ จะมี Lane Steering ให้เราด้วยนะ เวลาเราใช้งาน Lane Keeping เนี่ยรถจะรักษาอยู่ในช่องเลน ไม่ข้ามไปเลนใดเลนหนึ่งของตัวถนนนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานใช้งานแบบระบบเทคโนโลยีแบบใหม่ของตัว Ford Next Gen นะครับของตัว Raptor นะครับ ขวาคือเมนูซ้ายคือระบบปรับความขับขี่นั่นเองนะครับ ในส่วนของคอนโซลกลางจะเป็นหนังกลับทั้งหมดนะครับของตัว Raptor นะครับก็เพิ่มความสวยงามเป็นความสปอร์ตให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับแอร์แบ็กของ Raptor มีทั้งหมด 7 ลูกนะครับด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ม่านถุงลมนิรภัยแล้วก็มีหัวเข่าเข้ามาด้วยนะครับ จอเป็นจอ Sync 4A 12 นิ้วนะครับภายในของตัว Raptor นะครับก็จะมีลูกเล่นอะไรบ้าง แล้วก็กดหัวปุ่มด้านบนนะมีวิทยุนะครับรายการโทรศัพท์ แล้วก็มีการนำทางมี GPS นะครับสามารถดู GPS ผ่านจอ Sync 4A ได้เลยสำหรับตัว Raptor นะครับมีการต่อบลูทูธไร้สายนะครับแล้วก็มี Apple CarPlay Android Auto เราต่อบลูทูธไร้สายกับโทรศัพท์ผ่านที่จอ Sync 4A ได้เลยนะครับแล้วก็มีคู่มือผู้ใช้รถ แล้วก็มีการตั้งค่าของตัวจอมีอะไรบ้างมีระบบควบคุมก็คือ Auto Hold ก็สามารถใช้งานของเบรกมือไฟฟ้าได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับของตัวรถนะครับ มีกล้อง360องศาช่วยคนขับสถานะออฟโรดการจอดรถก็คือเป็นการถอยจอดอัตโนมัติแบบเทียบข้างแล้วก็เข้าซองได้นะครับโหมดล็อกระบบจะอยู่ในระบบโหมดของระบบควบคุมทั้งหมดนะครับ การตั้งค่าของตัวจอมีอะไรบ้าง ก็มีการใช้งานของตัวรายการโทรศัพท์นะครับ ช่วยคนขับ แล้วก็การตั้งค่ารถยนต์ทั่วไปหน้าจอนะครับนาฬิกาแล้วก็มีโหมดการเชื่อมต่อแอปโทรศัพท์มือถือระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับการทำงานของ Ford ไฟตกแต่งห้องโดยสารหรือไฟ Ambient Light นั่นเองครับเราสามารถตั้งค่าของตัวจอของ Raptor Sync 4A 12 นิ้วได้จากการตั้งค่าที่ตัวรถด้านมุมบนด้านขวานะครับแอร์ของเราเป็นแบบอัตโนมัติปรับแยกอิสระซ้ายขวานะครับเราให้ซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่เราก็สามารถสัมผัสที่จอได้เลยเป็นแบบออโต้นะครับแล้วก็สามารถปรับที่มือได้นะครับปรับแบบ manual ได้ตรงฝั่งด้านล่างนะครับ มีแท่นชาร์จ wireless นะครับเราสามารถวางโทรศัพท์ชาร์จแบตได้เลยนะครับของตัวด้านล่างนะมี USB Type C ให้ลูกค้าได้ใช้งานได้ด้วยนะครับ เกียร์ของเราเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เป็นแบบ e-shifter นะครับตัวนี้สามารถใช้เกียร์ธรรมดา manual ได้ เราเลื่อนมาที่ตัว M นะครับ Paddle Shift ได้ 10 speed เลย จะมี Paddle Shift อยู่ตรงพวงมาลัยนะครับ เราสามารถบวกลบที่ Paddle Shift ที่พวงมาลัยได้เลย 10 speed นะครับคอนโซลกลางก็จะมีเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ มีระบบปรับการขับขี่อันนี้ก็จะเป็นการจอดแบบอัตโนมัติเทียบข้างหรือเข้าซองนะครับ แล้วก็มีระบบ traction control ป้องกันรถออกตัวล้อฟรีนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวระบบเปิดปิดเครื่องอัตโนมัตินะครับตัวนี้ แล้วก็มีการใช้งานของสถานะออฟโรดเรากดเข้าไปเนี่ย หน้าจอออฟโรดก็จะขึ้นให้เราใช้งานของตัว diff lock หน้า diff lock หลัง แล้วก็มีการใช้งานของตัว Trail Control ก็คือใช้งานแบบเราขับออฟโรดให้รถเราจะวิ่งโดยอัตโนมัติ ในการตั้งค่าให้รถมันวิ่งอัตโนมัติในเส้นทางออฟโรดนั่นเองนะครับ Trail Control นั่นเองนะครับ และปุ่มโหมดการขับขี่ของเราปรับได้ ทั้งหมด 7 โหมดของตัว Raptor นะเมื่อเราหมุนมาทางซ้ายเนี่ยโหมดการขับขี่ก็จะขึ้นที่หน้าจอนะครับมีโหมดปกตินะครับสปอร์ตนะครับถนนลื่น แล้วก็โคลนร่องมีซ้ายให้เราด้วยแล้วก็มีตัวบาร์5นะครับแล้วก็มีไต่โขดหิน ของ Raptor มีการปรับโหมดครบรถทั้งหมด 7 โหมดโดยเราหมุนไปทางซ้ายของตัวปรับโหมดตัวนี้นะครับมีขับ2ขับ4 four low four low ต้องเข้าเกียร์ N ก่อนถึงจะใช้งานของตัว four low ได้นะครับแล้วก็มีขับ 4 แบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ภายในของ Raptor ก็จะมีเป็นแบบตัว switch bank นะครับสามารถปรับ เราใช้ไฟสปอตไลท์เนี่ยเราก็สามารถต่อไฟพ่วงได้ถึง 6 จุดเลยครับตัวนี้เรียกว่า switch bank นะครับสามารถใช้ช่องไฟได้ และในส่วนของตัวกระจกมองข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ของตัวกระจกเนี่ยก็สามารถ ใช้งานของตัวเปิดปิดไฟอัตโนมัติแล้วก็เป็นใช้งานของตัวเซ็นเซอร์ lane keeping lane keeping จะใช้เซ็นเซอร์ตรงบนกระจกตัวนี้นะครับ ในการใช้งานภายในของ Raptor ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผสมกับเบาะหนังกับนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าหนัง Alcantara มีแล้วก็มีเป็นเดินด้ายด้วยสีส้มนะครับของตัวแบบฉบับของตัว Raptor เลยนะครับ และในส่วนของเบาะคนขับนะครับก็สามารถปรับแบบไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับของตัว Raptor นะครับ สำหรับพี่ๆแฟนเพจทุกท่านนะครับสนใจอยากทราบแคมเปญรายละเอียดต่างๆของตัว Raptor คันนี้ครับราคารถ 1,869,000 นะครับเป็นสีส้ม Code Orange นะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับสนใจก็สามารถทักสอบถามได้ ฟอร์ด แอปเปิล พระนครเกษตรนะมีหรือช่อง YouTube ฟอร์ด แอปเปิ้ล นะครับจะมีคลิปรีวิวรถต่างๆลูกค้าสามารถเข้าไปดูชมคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็พาพี่ๆทุกท่านมาชมตัว Raptor คันนี้นะเป็นรุ่น เครื่อง 3.0 V6 นะครับแรงม้า 397 แรงม้าแรงบิด 583 นิวตันเมตรตัวท็อปสุดของกระบะฟอร์ดเลยนะครับสำหรับลูกค้าแฟนเพจทุกท่านสนใจก็สามารถทักสอบถามได้นะครับแล้วก็มีของเราเนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์ทุกอาชีพนะครับแล้วก็มีเจ้าที่สัญญาถึงบ้านด้วยแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ามีรถอะไรแต่งให้สวยเดี๋ยวเราจะมาพี่เป็นถึงท่านมารีวิวมาให้ชมกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ